ผีจะกะถูกนับว่าเป็นผีป่าประเภทหนึ่ง ในทางภาคใต้เรียกผีจะกะว่า ผีล้วง มักปรากฏตัวให้เห็นในรูปลักษณะคล้ายกับแมวป่า มีขนสีดำสนิท เส้นขนจะทวนไปข้างหน้าฟูฟ่อง ดวงตาเป็นสีแดง หางยาว หากไม่สังเกตดีๆ ก็จะคิดว่าเป็นแมวบ้านธรรมดา ที่สามารถพบเห็นได้ทั่วไป ผีจะกะมักจะออกหากินในเวลากลางคืน โดยทั่วไปแล้ว ผีจะกะมักจะกลัวคน เมื่อเห็นคนหรือถูกคนเห็น มักจะวิ่งหนีลงไปซ่อนตัวในรูที่มันขุดเอาไว้ เชื่อกันว่าผีจักกะนี้เป็นสัตว์เลี้ยงของหมอผีที่ถูกบริกรรมเสกอาคมเอาไว้ เพื่อทำหน้าที่ปราบศัตรู ความน่ากลัวของผีจักกะคือ ความสามารถในการสั่งตาย เมื่อมนุษย์เห็นหรือสัมผัสอาจถึงแก่ความตายในทันที นอกจากนี้ยังสามารถล่องหนหายตัวเพื่อเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆได้ เพื่อทำตามคำสั่งของผู้เป็นนาย ทั้งสืบข่าว หรือกำจัดคู่อริ ด้วยการทำให้เหมือนหัวใจวายตาย บ้านไหนที่มีคนหัวใจวายตาย โดยไม่ได้เลี้ยงแมว แต่กลับพบขนแมวจำนวนมาก คนสมัยก่อนก็มักจะคิดว่าเป็นฝีมือของผีจักกะ ผีจักกะเกิดขึ้นได้สองแบบ ประเภทแรกเชื่อกันว่าเป็นหนึ่งในโอปติกะที่เกิดจากผู้ใช้อาคมสร้างขึ้นมา จนกลายเป็นผีเลี้ยง ผีจักกะจะมีความภักดีต่อเจ้านายเป็นอย่างมาก เจ้านายสามารถสัมผัสได้โดยไม่เป็นอันตราย แต่ถ้าหากคนอื่นสัมผัสก็อาจจะตายได้โดยไม่ทันรู้ตัว ถ้าหากเจ้าของผีจักกะเลี้ยงดูดี ผีจักกะก็จะไม่ออกไปสร้างความรำคาญให้กับคนอื่น แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เลี้ยงดูไม่ดี ผีจักกะก็จะอดอยากก็จะออกไปหากินเอง ส่วนผีจักกะที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ เกิดจากแมวธรรมดาที่ถูกผีพายวิญญาณร้ายเข้าสิงสู่ จนทำให้เกิดนิสัยชอบกินเลือด ของคาว และของสดเป็นอาหาร ด้วยลักษณะภายนอกของผีจักกะที่เป็นแมวดำอาจเป็นที่มาของความเชื่อเรื่องแมวดำกับไสยศาสตร์ที่มีมาอย่างยาวนานในประเทศไทย โดยเฉพาะความเชื่อที่ว่างานศพใดมีแมวดำเข้ามาเพ่นพ่าน ให้รีบไล่ออกไปให้พ้นจากงาน เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่แมวดำกระโดดข้ามโลงศพ ก็จะปลุกคนตายให้ฟื้นคืนชีพกลับมา พร้อมกับความอาฆาตพยาบาท เที่ยวหลอกหลอนคนเป็น คล้ายคลึงกับความเชื่อของชาวญี่ปุ่น เกี่ยวกับแมวผีที่มีลักษณะคล้ายกับผีจักกะที่มีชื่อเรียกว่าเนโกมะตะ มีรูปร่างเป็นแมวสองหางที่มีฤทธิ์สามารถขยายร่างได้ ปลุกชีพศพคนตายให้ฟื้นคืนชีพ บางพื้นที่เชื่อกันว่าเนโกมัตตะร้ายถึงขนาดกินเจ้าของตัวเอง แต่ในตำนานก็เล่าว่าเนโกมัตตะหลงรักเจ้านายของตัวเอง ถึงขนาดแปลงกายมาเป็นหญิงสาว เพื่อใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน ด้วยความหวาดกลัวแมวจะกลายเป็นปีศาจทำให้คนญี่ปุ่นเชื่อกันว่า หากตัดหางแมวทิ้งเสียก็จะช่วยป้องกันไม่ให้แมวกลายมาเป็นเนโกมัตตะขึ้น นอกจากนี้ตามความเชื่อของชาวอินเดียโบราณ เชื่อว่าแมวดำเป็นสัตว์ผี เป็นพาหนะของพระสัตถี เทวีแห่งความตายของทารก หรือที่เรียกกันว่า ผีแม่ เชื่อว่าถ้าหากใครได้เห็นแมวดำในวันที่ 6 ของเดือน จะเห็นเทวีแห่งความตายปรากฏตัว เป็นสัญญาณบอกว่ากำลังจะมีเด็กหรือคนตายที่นั่น และในพิธีศพของชาวอินเดียก็จะทำการขับไล่แมวดำออกไปให้พ้นจากงานด้วยเช่นกัน เพราะเชื่อกันว่าถ้าหากแมวดำบังเอิญไปสัมผัสกับศพเข้า ก็จะเกิดรอยมลทินกับศพไปตลอดกาล ในสมัยกรุงศรีอยุธยา ผีจัดกะเป็นหนึ่งในสิ่งที่คนทั่วไปเกรงกลัวเป็นอย่างมาก เพราะมันทำให้ถึงแก่ความตายได้อย่างง่ายดาย ที่สำคัญคือ ผีจัดกะเป็นเครื่องมือของผู้มีวิชาอาคม ที่สามารถใช้เป็นเครื่องมือในการทำร้ายคู่อริได้อย่างง่ายดาย ทำให้สมัยนั้นมีการตากฎหมายสามดวงขึ้น โดยมีการระบุโทษของการใช้อำนาจคุณไสยในทางที่ไม่ชอบ เกี่ยวกับการส่งผีจักกะไปทำร้ายคู่อริ หรือเลี้ยงผีจักกะไว้ใช้งาน ให้ทำการประหารและยึดทรัพย์เข้าหลวงตามมาตราที่ 137 การรับมือกับผีจักกะยังเป็นปริศนาอย่างมาก ผู้มีอาคมหลายคนได้เผชิญหน้าขับไล่ผีจักกะที่มีเจ้าของ แต่ผีจักกะประเภทนี้จะมีความหยิ่งในศักดิ์ศรีและปากแข็ง ไม่ยอมบอกชื่อของผู้ที่ส่งตนเองมา เพราะกลัวเจ้านายของตนขายหน้า